หมื่น
อ่ะแม่ป้อมสวัสดีครับผม
จ้ะ
บังเอิญได้มาพบมาพ้ออยู่วัดพอดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เป็นจังไดแม่ฝันดีบ่
ฝัน
อืม
ฝันรุ่นละ
ฝันว่าจังไดเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะ
อันที่ฝันอันนี้บ่
ครับ
ก็ฝันว่าเขาเอาเงินใส่มือให้สามสิบบาทก็เลยมาสาม
อืม อืม
มีคนเอาเงินใส่มือให้
มีคนเอา
ใบเศร้าใบหนึ่งแล้วก็เหรียญสิบเอานี่เด้อจะจะให้สามสิบ
เอ้า ใบเศร้าแล้วก็เหรียญสิบ
อืมจะตีมือ
เฮ้ยจะคิด
ข้อยก็ว่าสามสิบบาทลดแล้วข้อยก็เลย
โอ้ตีเป็นสามสิบก็ก็สองศูนย์สามศูนย์บ่
ห้าสาม
ก็สั่นก็ห้าสามศูนย์บ่เอาเอาใส่มือเด้
ใส่มือนี่ เออมือนี่
เอาใส่มือเด้ก็สิเป็นห้าสามศูนย์
ข้อยก็ได้เดเอาน้ำเขามาเบิ่งเงินน่ะมันมีสามสิบบาทเนี่ย
โอ้เหรียญอันแบงค์ยี่สิบ
แบ่งยี่สิบก็เหรียญสิบ
กับเหรียญสิบ
อืมนี่แหละคือความฝัน
โอ้ยก็ห้าสามศูนย์ห้าสามศูนย์แล้วเนาะ ด้วยความฝัน
อะไรตีแบบนี้แหละ
อืมเขาเอาเงินมาให้
ตีสามศูนย์แล้วเนี่ยข่อยวางตามเงินเลย
โอ้ตีเอาสามศูนย์เลย
อันเท่าตีสามตัวกับสี่ห้านี่เนาะเพราะว่าเงินนี่เดเอา
เออแม่นอยู่ห้า ห้าสามศูนย์แล้ว
อืม
ตีเอาก็ได้ ได้จักใบไปลอตเตอรี่
ได้ใบหนึ่ง
โอ้
สามศูนย์
โอ้ได้สามศูนย์น่ะ เอาไป
มันเบิดไปว่าหันกับเบิด สามศูนย์ยังว่าเขาเมาเอา
เอาสาม สามศูนย์ก็ยังขี่หมดก็ขี่นั่นแท้
เขาเมาเอาก็สั่นว่า
อืม เขาหมอเอาติ
พวกขายลอตเตอรี่อยู่ในนั่นสามสี่คนไปเบิ่งรถได้ใบเดียวนี่
โอ้ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งอ่ะ
อืม
เว้ย อันอันกันไว้กันสองศูนย์ไว้นำ
แม่นบ่ขึ้นลงมาติ
เอากระแบ่งแบ่งยี่สิบเนาะ
อืม
กันสองศูนย์ไว้นำยี่สี่มันตัดเอาห้าสามก็ได้ ห้าสามห้าศูนย์ก็ตัดเอาตัวเนาะ เพราะว่าเอาเอาเงินสัก
คือว่าหันคันแม่นมันออกกันสี่อันโอ้อันเก้าสี่นั่น หลายๆเด้ทุกคนซื้อแต่เก้าสี่มันมาออกเก้าหามันขึ้น
เอามาเอาบางหนึ่งอันบางหนึ่งให้ให้เก้าหกหรือเก้าสี่
เก้าสี่แปด
เออเก้าสี่แปด
อืม บ้านแปดกับสามมันตัวเดียวกันเขาว่า
อืม
ผัดซื้อแต่สี่แปดผัดบ่ซื้อสี่สาม
ซื้อแต่สี่แปด
อืม สี่แปดกับเก้า
กับเก้าสี่
กับเก้าสี่หลายถ้ามันออกตัวนี้ได้หลาย
เนาะ
คือเพิ่นบ่อันนี้บ่เพิ่นหรอก
เนาะ ขึ้นแต้มหนึ่ง
อืม
เลขเขาต้องมีขึ้นมีลงพร้อม
มันซื้อแม่นบ่
กะกี่เอาแต่ตัวเดียวแคนนี่มันก็หยังเนาะ
เออของเก่าตัวแข็งๆแล้วบ่เอาตัวเดียว
อืม เอาตัวเดียวแคนๆเราต้องซื้อขึ้น
ก็คือกันครับ
บ่ขึ้นบ่ลงนะ
ซื้อลง
คือกันกับหกกับห้าหกกับเก้าแล้วตัวเป็นตัวเดียวกันเนี่ย
เออหกกับเก้ากับตัวเดียวกัน
ครับ
เออเน้นหกหาบ่หันบอก
บัดมาหันได้ยินเขาว่าว่าแปดกับสามตัวเดียวกันเด้อ
บ้านกัน
คือแต่สี่สามโอ้อันสี่อัน
หกหาไหม
แปดมันบ่ออกสี่สามมัน
โอ้
เนี่ยอันคือฝัน
คืออันอันความฝันคือเขาเอาเงินมาให้
แม่น อืม
เขาเอาเงินมาให้สามสิบบาท
ใบเศร้าใบหนึ่งเหรียญสิบเหรียญหนึ่ง
ก็ โค้งสุดท้ายเด้
เออนี่ละมั้ง
โค้งสุดท้ายเด้มื้อนี้ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วเด้ แต่ว่าลอตเตอรี่ได้แล้วสามศูนย์
ไม่ใบเดียว หาซื้ออีกก็บ่ได้
ว่าสามศูนย์ เลขบ่เลขบ่ดังเลขบ่แห้งเด้
อืมเลขบ่ดังอยู่แต่ว่ามันคือบ่มีมันเรียนมันว่าเขาเหมาเอาสามใบหั่น
อืม เลขเลขกันมาแห้งเลขแปดบ่แม่นบ่
จักแล้วเขาก็บ่รู้จักบ่ได้เบิ่ง
เออเลขอาจารย์ดัง เลขสำนักดังเขาเด่นแปด
เรียกเขาแปดเดือนบ่
เลขมาแปดแล้วครับ
ยังน้อย
เลขเขามาแปด
คือบ่มี
มีบ่
<laughs>
แม่นอยู่
อ่ะก็สิแม่นจ้ะ
อืม
ประธานบอกเลขดังท่านหลอกเลขข่อยเอาหัวนี่ไปขออีก
แม่นแม่นอยู่ มันมันบ่มันบ่มันบ่ออกเลขดังมาสองงวดแล้วเด้อ
อืม แม่นอยู่ดอก
บ่แม่นจะลาบปาก
เลขอันนั้นก็บ่เข้าเลยอาจารย์น็อตอาจารย์แนบเพิ่นก็บ่
บ่เข้า
โอ้ย
งวดนี้งวดนี้เขาให้แปด งวดนี้
อาจารย์นกตีบ่
แต่ว่ามักตัวเดียวมันบ่คือสามศูนย์
แม่นนี่ล่ะฝันน่ะฝันเที่ยคืนเดียวเลย
อืม ฝัน
สามศูนย์นี่ล่ะแต่ว่าสิแปลเอาแบบใด
ฝัน ฝันขึ้นเดียวก็แล้วเลย
เออบ่ฝันอีกแล้วล่ะ
อืมผู้เอามาให้นี่ก็เป็นผู้หญิงกับผู้ชายล่ะผู้เอามาให้
บ่บ่บ่รู้จักแต่ว่าได้ยินว่าเอ้านี่
อืม
เงินนี่
เงินนี่
เลยเดมือนี่ เอากระบ้างลงให้แล้วมีใบเศร้าใบหนึ่งกับเหรียญสิบ กับเมียเลยบัด สองศูนย์สามศูนย์เท่านั้นเนาะ
สองศูนย์สามศูนย์ตอนแล้ว
เออข้อยสิซื้ออยู่สองศูนย์
อืม
มันบอกอยู่มื้อนี่ว่ามีแต่สองศูนย์สามศูนย์มันเบิดว่าซั่นผู้ขายลอตเตอรี่เออ
อืม โอ้ลอตเตอรี่ว่า สามศูนย์มันเหลือแต่สองศูนย์ติ
เออข่อยแล้วบ่เอาจ้อยใบหนึ่งมีอยู่
บ่ไว้จักใบค่ามันลดแต้ม
แม่นซั่นล่ะนี่คือคือบางหันเก้าสี่น่ะ
เออเก้าสี่มันขึ้นแต้ม
เออเพิ่นเป็นเก้าห้า
อืม
สองศูนย์นั่นหลายโพด
โอ้สองศูนย์หลายพวดเอา เอาขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวสิมาเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขมาเบิ่งแนวทางตัวเลข คือสามศูนย์นั่นล่ะคือเพิ่นบอกสู่ฟังนั่นล่ะ เอาพี่น้องได้มาพ้อแม่ป้อมอยู่วัดพอดีก็ได้แนวทางพอดีเพิ่น ฝันว่าเขาเอาเงินให้สามสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปจัดลอตเตอรี่แต่สามศูนย์เนาะพี่น้องเด้อ ในความฝันเพิ่นก็เว้าแล้วว่าแบงค์ยี่สิบกับ เหรียญสิบเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ตีให้แล้วคือ นี่แหละพี่น้อง เอาใส่มือก็ต้องตีเป็นห้าสามศูนย์แล้วก็สามศูนย์ แล้วก็แบ่งยี่สิบนี่ก็คือยี่สิบเนาะพี่น้องยี่สิบ แต่สิบนี่ก็บ่ลงนะพี่น้องเหรียญสิบนี่บ่ลง พี่น้องก็ฟังเอาในคลิปเอา มันสิหลายตัว ก็อย่าลืม สามห้าห้าสามห้าศูนย์ศูนย์ห้าตัดเอาซ้อยเอาเด้อพี่น้องเด้อตัดเอาซ้อยเอา ขอ เลขฝากเลยพี่น้อง เลขฝากแอดไปพ่อ ไปพ้อแม่ใบอยู่กลางตลาดพอดีก็บ่ได้ถามบ่ได้สัมภาษณ์เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ให้แต่ตัวเลขแนวทางมาเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาของแม่ใบ แม่ใบนั่นเพิ่น ให้มา เพิ่นฝันว่าได้ไปหักหน่อไม้กองจุ่มกุ้มอยู่ไปถามเจ้าพี่น้องเพราะว่าไปพ้อแม่เพิ่นอยู่กลางตลาดก็บ่กล้าทายย่านแม่เพิ่นน่าอายเนาะพี่น้องเนาะ ฝันว่าไปหักหน่อไม้กองจุ่มกุ้มอยู่พี่น้องหักหน่อไม้มาได้ นี่แหละเลขของแม่ใบพี่น้อง เป็นเลขฝากนะพี่น้องเลขฝาก แม่ป้อมฝันแม่น กับแม่ใบฝันแม่นนี่พี่น้องแต่เลขคนละตัวเด้อพี่น้องเด้อของแม่ใบนี่สิเป็น เก้า สี่หนึ่ง แล้วก็เก้าสามพี่น้อง เก้าสี่หนึ่งกับเก้าสามเด้อพี่น้องของแม่ใบนี่เด้อ ส่วนของแม่ป้อมก็ห้า สามศูนย์แล้วก็สามศูนย์แล้วก็สองศูนย์พี่น้อง ของแม่ใบนี่ก็คือเก้า หนึ่งสี่เก้าสามเอาพี่น้อง ขอเลขฝากแม่ใบ ไปพ้อเพิ่นอยู่กลางตลาด พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักแม่ป้อมหรือว่ามักแม่ใบก็หาจับสลากกินแบ่งกัน เอามักกะจัดคัดกระพันตัวเลขเป็นแค่แนวทาง กะมันมันแห้งๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวย บ้านเฮาให้โชค คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม